สวัสดีครับ วันนี้เย็นๆครับ มาตำผลไม้กุ้งสดกับหมูทอดข้าวเหนียวครับ วันนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เป็นหวัดครับ เริ่มกันที่ตำผลไม้ กุ้งสดครับ นี่ล้างอะไรให้สะอาดแล้วก็ตำ ใส่ปรุงรสซะให้มันแซ่บครับ คลิปก่อนๆก็ได้ ทำไปแล้วครับนี่ อันนี้ก็ทำกินกันเองครับ ทั้งบ้าน สดๆน่ากินครับ นี่ก็มาทอด หมูครับ ทอดหมูทอดไก่กัน มาแบบร้อนๆครับ นึ่งข้าวเหนียวไปด้วยครับ กินกับส้มตำ ตำผลไม้ กุ้งสดครับ ทำสองอย่างเลย นี่ ทอดร้อนๆหอมๆครับ นี่ได้มาแล้ว เดี๋ยวรอ ข้าวเหนียวสุก ก็จัดการเลยครับ ตอนนี้เอาไก่เอาหมูขึ้นก่อน นี่ส้มตำ กุ้งสดเราก็ เสร็จแล้วนี่ครับ หมูมีหมูมีไก่ครับ วันนี้ กินกันสองอย่าง กินกันทั้งครอบครัวครับ ทำกินกันเอง อร่อยอร่อยน่ากินครับ ลำลำเหมาะเหมาะ ลำลำเหมาะเลยครับ ท้ายนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ